สวัสดีค่ะ จอม Dream Action ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจอมพาออกมานอกสถานที่ค่ะ ที่ที่จอมพามาวันนี้ก็คือ Science Pyramid ที่ Denver Botanic Garden ที่ Denver Colorado ประเทศสหรัฐอเมริกาในเมืองที่จอมอยู่เนี่ยแหละค่ะ เหตุผลที่จอมพามาที่นี่ก็เพราะว่าจอมจะพามาเจอกับสุดยอดสถาปนิกไทยในเดนเวอร์ที่เขาออกแบบตึกนี้กันค่ะ ตอนเนี้ยเขารออยู่ข้างในละ เดี๋ยวเราไปเจอกับเขากันเลยค่ะ ตอนนี้จอมอยู่ใน Science Pyramid กับพี่เบนเนียมเทศจาก Burkett Design ที่เป็นบริษัทสถาปนิกที่มีงานทั่วโลกค่ะ สวัสดีค่ะพี่เบน
สวัสดีครับ
อยากให้พี่เบนแนะนำตัวเกี่ยวกับตัวพี่เบนเองแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ใน Burkett Design แล้วก็ใน Project Science Pyramid นี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ทำงานกับ Burkett Design มาประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะครับ ตำแหน่งผมก็ Associate Principal Design Director ตึกนี้ก็เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะที่ทำเสร็จเมื่อกันยาวันที่ 29 19 ครับที่เปิด
ปีที่แล้วค่ะ
14
ก็เพิ่งเสร็จไม่นาน
เพิ่งเสร็จไม่นานครับ
ที่เพิ่งเสร็จไม่นาน แต่ว่าก็ยังมีคนรู้จักไม่เยอะมากแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้ลง Architectural Records เดือนนี้ไปด้วย
ใช่ครับ
สดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ
ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม นอกจากในวิดีโอนี้นะคะ ไปดูได้ใน Architectural Records เดือนนี้แหละค่ะ เมษา April 2016 อยากให้พี่เบนเล่าเรื่องที่มาที่ไปของการที่ได้โปรเจกต์นี้มา แล้วก็เป้าหมายในการที่สร้าง Science Pyramid นี้ขึ้นมาค่ะ
ตอนนั้นเราได้รับเชิญในการเป็น Design Competition กับ Botanic ก็ประมาณสถาปัตย์ locally ก็ประมาณ5บริษัทที่ได้เข้า เชิญเราไปใน แล้วเขามีโจทย์ก็คือโจทย์มีสองข้อคือเป็น pyramids ใช่ไหมครับชื่อ Science Pyramids ชื่อนี้ก็ given ก็ให้มาแล้ว และอันนี้อย่างหนึ่งก็คือ biomimicry เราก็เลยตอบโจทย์ไปในทาง ดีไซน์เรา ก็ชนะ
แล้วแนวความคิดหรือ Big Idea ที่ทำให้โปรเจกต์นี้เนี่ยชนะประกวดและมาเป็น Science Pyramid Version Burkett เนี่ยคืออะไรคะ
ครับก็หลังจากได้รับโจทย์มาก็เราก็นั่งคิดมา analyze the site ก็มาดูว่าพื้นที่มันอยู่ตรงไหนจุดไหนของ the gardens แล้วมีอะไรสิ่งอะไรสำคัญมากใช่ไหม อย่างเช่นมีน้ำมีอะไรเงี้ยมี น้ำพุด้วยอะไรเงี้ยเราก็ดู
ข้าง
ครับผมครับอยู่ข้างๆแล้วก็เราก็ดูว่าทิศทางลมมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทางแดดมาทางไหน เราจะวางจุดของทางเข้ายังไง เพื่อจะได้ดึงดูดคนเข้ามาเยอะ แล้วอย่างที่โจทย์บอกว่าเป็นพีระมิดเราก็เลยว่าแทนที่จะเป็น 4 มุมใช่ไหมครับ พีระมิดก็คือ สามเหลี่ยมสี่มุมด้าน แต่เรามาดู เอ๊ะ มันใช่เหรอ เพราะว่าเราจะดูทางด้านbiomimicry biomimicry เราแบ่งเป็นสองส่วนคือ macro and micro นะครับ ในทางด้าน macro ก็เราใช้ tectonic plates
อืมค่ะ
ซึ่งว่า boulder เนี่ยเราอยู่ในเดนเวอร์เนี่ยอยู่ในคอโลราโดเนี่ยเราอยู่ใกล้ภูเขามากใช่ไหมครับภูเขาก็เริ่มมาจากการที่หินดันพื้นแผ่นดินขึ้นมา ก็มันมีความพลังของมัน สูงมากนะครับเราก็เลยเอาจุดนี้มาเออมัน pyramid แล้วก็ tectonic plates เราก็เอาสองสิ่งนี้มาผสมผสานกัน พอ หินที่มัน ดึงดันขึ้นมาจากพื้นแผ่นดินเนี่ยมันก็จะเริ่มมี energy ที่จะเริ่มจะ twist spiral เราก็เอาจุดนี้มา เราถึงจะแทนที่จะเป็น 4 ด้าน เราก็กลับมาเป็นตอนนี้ 16 ด้านนะ
ว้าว
ก็คือจะได้เราจะอยากจะโชว์ว่ามันพลังงานของมันอะ เคลื่อนที่ยังไง โดยที่เราไม่ใช่แบบไม่ใช่มันไม่ใช่หนังใช่ไหมมันเป็นสถาปัตยกรรมเราก็เลยว่าจะให้มันเป็นเหมือนกับ
อืม
fixed motion
Fixed motion
ใช่ครับผม
จากสามมิติมา
สามมิติมาเป็น
freeze อยู่ใน
ใช่ครับ
มิติเดียว
คือครับเราเลยมีสอง peaks ที่มันจะดันกัน ไม่ใช่แบบมันไม่อยู่ตรงกันนะครับ แล้วก็ macro
Macro
biomimicry macro biomimicry นี่เราก็ base off because since the site เราอยู่ใน gardens ใช่ไหมครับ อยู่ใน
ค่ะ
สวนพืชเงี้ยเราก็ดูว่าเออมันอะไรสำคัญกับพืชใช่ไหมครับ เราก็ดูไปที่ผึ้งผึ้งเราก็ดูผึ้งผึ้งเขารังผึ้งเขาทำอะไรเขาเอาเราก็เอาจุดเนี้ยมาใช้ในคอนเซปต์ของเรา original concept นะ original concept ก็คือเราใช้ แทนที่จะมีโครงสร้างของมัน ในตึกเนี้ยเราจะใช้เขาเรียกอะไรครับ ผนังมันนะครับ ใช้ผนังมันมาเป็นโครงสร้างแทน เหมือนกับรังผึ้งที่เป็นรูป hexagonal เป็นเหลี่ยมๆนะครับ
อืม อัน
เราก็จะเอาตัวนั้นมา เราได้รับรางวัลcompetition เนี้ยมาจุดเนี้ยแหละ เพราะว่าเอา ผนังของอาคาร
อืม
มาเป็นโครงสร้างของตึก
ค่ะ
ลูกค้าก็ชอบ แต่พอถึงจุดนั้นแล้วพอเราชนะแล้วถึงเริ่มการก่อสร้างแล้ว หรือเริ่มการเขาเรียกนะ design development
ค่ะ
budget ราคา
อ๋อ
และราคาของเงินงบประมาณที่เขาให้มาเนี่ยซึ่ง6
นั่นสิ
ล้านเหรียญนะ
6 ล้านเหรียญ
ครับ
มันก็
มันอย่ามันไม่พอ
มัน <chuckles>
ก็เลยเราก็เลยคิดอีกวิธีหนึ่งก็คือแทนที่จะเป็น ใช้เป็นโครงสร้างเราก็ระหว่างของไอ้ hexagonal structure เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นกระจกไงลูกค้าก็บอกเออเราก็เขาก็ไม่รู้นะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นอะไร เขายังไม่แน่ใจว่าโปรแกรม ในตึกเนี่ยจะเป็นยังไงใช่ครับ
ในนี้จะเป็นอะไร
แต่เขารู้แน่ ๆ ว่าจะต้องใช้แบบ a lot of technologies like อย่างเช่นแบบ LCD screen อย่างเงี้ย touch screen เงี้ย
อืม
อยากให้ตึกอ่ะมันทึบ เราก็เลยเออมาคิดดูว่าทำให้ตึกทึบแต่ว่ายัง maintain the concept ของ ของรังผึ้งเนี่ยยังไง เราก็เปลี่ยนมาเป็นแทนที่จะดูแค่โครงสร้างของรังผึ้งเรามาดู membrane ซึ่งเยื่อใช่ไหมครับที่เวลาลูกของรังผึ้งเนี่ยอยู่อะ เยื่อแผ่นอ่ะเขาป้องกันลูกเขายังไง เราก็เอาเยื่อแผ่นตรงนี้มาเป็นคอนเซ็ปต์ของเรา ก็ได้มาเป็นเนี่ยแผ่นเขาเรียก cementitious board ซึ่งเราก็มาตัดเป็นรูป hexagonal shape แล้วก็มี space ระหว่างสองแผ่นนะเวลาเราอยู่มองไกลๆนะเราจะได้เห็นมันชัดเจนเหมือนกัน
นี่ก็คือแนวความคิดในการใช้ biomimicry มาดีไซน์ biomimetic structure
ครับ เวลาเราดีไซน์อะไรเงี้ยเราต้องดู เคยพูดไปแล้วเคยบอกไปแล้วตอนต้นว่าเราต้องดูว่าสถานที่ของมันอะมันอยู่ตรงไหน เพราะเราไม่อยากจะให้ตึกตึกเนี้ยไปอยู่ที่ไหนก็ได้ฮะเราต้องอยากให้มันอยู่ที่ตรงเนี้ยของมัน เราก็ดู constraint ที่ว่ามัน up against อะไรกับอะไรกับน้ำอย่างที่บอกนะน้ำหรือว่า เนินเขาเนินดิน หรือว่าจะsunk down amphitheater ซึ่งอยู่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับแล้วก็จะมีทางเดินทางเนี้ยคือทางเดินเขาเรียกEl
อยู่ข้างหน้า
Pomar ซึ่งมีน้ำอยู่ถ้าเราเดินหาตึกนะครับ เรามีน้ำอยู่ซ้ายขวามือ แล้วก็มีต้นไม้อยู่ซ้ายซึ่งมันเป็นแบบ corridor ที่แบบน่าสนใจนะ
วิธีการเข้าถึงในแต่ละด้านไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ แล้วมันมี เขาเรียกนะ360 ด้านใช่ไหมเราก็ต้องทุกอย่างเราต้องมองดูว่า ตึกเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีแค่ด้านเดียวหรือสองด้านมันก็ ตึกในตามใน downtown เนี่ยนะ เราก็ต้องดูให้รอบด้านว่าเราทำไง
จริงๆ มองว่าเหมือน approach ในการเข้างานเป็น approach ในแนว sculpture เหมือนกันนะคะ เหมือนงานประติมากรรมที่มันต้องสวยทุกด้านไม่ใช่แค่เรามองรูปด้านเสร็จแล้วเราจบแล้ว
ใช่ครับครับมันเพราะว่ามันอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันมีทางเดินคนเดินได้รอบด้านเลย อยากจะพูดถึงคอนเซปต์นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการว่าทำไมตึกมันต้องอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ทำไมตึกมันจะต้องนอกจากที่มันจะเป็น tectonic plates concept แล้วนะทำไมมันจะต้อง มีกระจกตัดด้านอะไรเงี้ย
ใช่
ก็คือว่าอย่างที่บอก abstraction of the pyramid ใช่ไหมครับเราก็ split the pyramid in half เพราะว่าทาง south ทิศตะวันออกเฉียงใต้อะจะมีน้ำพุใช่ไหมครับ ซึ่งสร้างมานานแล้วก็เป็นมีความสำคัญของ
ค่ะ
garden นี้ที่สวนนี้มากนะเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเขาเรียกอะไรนะลำธารน้ำที่จะไหลจากจุดนี้ลงไปจนถึงบ่อของบ่ออะไรนะญี่ปุ่นนะฮะไอ้สวนญี่ปุ่นนะครับลงที่ลงไปข้างล่างครับมันเป็นทุกอย่างเป็นใช้ gravity feed แล้วก็พัมขึ้นมาใหม่ ก็เราก็เห็นจุดนี้เป็นสำคัญและเป็น historic elements ของ gardens เราก็เลยอยากจะให้คนที่มาดูมาที่สวนเนี่ยเห็น จุดเนี้ยผ่านตึกของเรา เราก็เลยแยกตึกออกมาเป็นสองส่วน นะครับ แล้วก็ใช้กระจกเรียก skylight นะแล้วก็ประตูกระจก skylight ทำให้เนี่ยมี visual connections กับ
กับน้ำพุข้างหลัง
น้ำพุครับน้ำพุ
น้ำพุข้างหลังโอ้
water elements ครับ
คือไม่ได้แค่อยู่แค่ตรงนี้สร้างแค่ตรงนี้แต่
ใช่
สร้างเพื่อ connect กับทั้งโปรเจกต์เลย
ใช่
yeah
ครับทั้ง project ทั้ง garden เหมือนกับเขา เหมือนกับตึกของเนี้ยตึกเขา belong ในที่ของเขานะครับ
คือมี sense of place
ครับ sense of place ใช่แล้วครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะไม่ใช่ว่าอาคารนี้สมมติดูอาคารในโปรเจกต์หนึ่งโอ้อาคารนี้สวยจังเลยแต่มันต้องอยู่ที่นี่เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นมัน
ใช่
born to be here แหมกำลังสนุกกันอยู่เลยละสิ ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ ยังมีตอนต่อไป ตอนนี้เราว่าเรื่องดีไซน์กันไปแล้วใช่ไหม ตอนที่ 2 ตอนต่อไป เราจะมาพูดถึง construction และ technology ในเรื่องของ digital fabrication ในงาน Science Pyramid งานนี้ค่ะ ห้ามพลาดนะ แล้วเจอกันตอนต่อไปตอนที่ 2 ค่ะ